สวัสดีพี่น้องบ้องไปนะครับผมมาพอกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินอยู่ทั้งหน้านี้แล้วนะครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับผมส้มตำยายเพลิงครับพี่น้องส้มตำยายเพลิงชื่อดังของจังหวัดอำนาจเจริญที่หลายๆคนบอกว่ามันแซ่บจังสั่นจังสิมื้อนี้ผมจัดเลยนะครับพอดีไปเจอเพจที่เขารับหิ้วนะครับพี่น้องเนาะก็เลยจัดมาสองโคกลองเบิงโอ้โหเอามาซิมเบิงครับพี่น้อง รสชาติไม่เปลี่ยนเลยนะครับผมงงตรงนี้นะครับผม แต่บอกเลยว่าเผ็ดมากๆนะครับมีแนวแก้เผ็ดของผมก็คือขนมจีนแห้งครูโน้ตนะครับผมเหนียวนุ่มมากแล้วก็มี แคบหมูนะครับแล้วก็มี สังขยาสังขยานะครับมาพี่น้องเอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือตอนบักฮุงเนาะ อืมจิ้มเข้าคำแรกครับ มาเด้อมาเด้อ ตอนบักฮุงเพิ่นสิเป็นตอนใหญ่ๆดอก อืม บักฮุง ยังคงความกรอบ รสชาติออกหวานนำ นะครับมีเค็มนิดนึง นะครับพี่น้องบ่รู้ว่า ถามว่ามันรสชาติ ผมกินบ่ก็กินก็กินได้นะครับแซ่บ คือผมงงแต่ว่า มันคือบ่เสีย พี่น้อง แก้เผ็ดครับ อืม รสชาติ โอเคผ่าน ผมว่าถูกปาก พี่น้องหลายๆคน นะครับ กำลังสิทวงว่าสูตรเพิ่นบ่ใส่บักเขือเคี่ยวบ่ ใส่ นะครับ อืม คำเตือนกินข้าวก่อนเด้อไผสิกินเด้อ แต่ว่าสิตัดไว้ลืม พี่น้องเอ้ย สุดยอด แซ่บครับ อืม มีกุ้งสดใส่เนาะ คือสิคัก เลิศมากครับ เอกลักษณ์ของเพิ่นก็คงจะเป็น ตอนบักหุ่งครับ กระเทียมโทนของเจ้าของใส่พร้อม สองถุงนี่ที่ผมรับ ที่ผมให้เขาหิ้วมา ร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย ร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเด้พี่น้อง บ่ได้แพงเด้ครับเนี่ย ถุงละเจ็ดสิบบาท รวมค่าหิ้วแล้ว ไผมักหวาน กินได้ครับ แต่บ่ได้หวานจี๊ดเลยเด้ครับพี่น้อง บ่ได้หวานจ๋าเลยเด้ คือแบบว่าหวานแล้วก็มีความเค็มนิดนึง บ่แม่นใส่พริกเบิดมื้อละหลายโลอยู่บ่ กินข้าวลงไปก่อนนิดนึง บ่มีห่อออกร้อนท้องครับ เคยได้ยินแต่ชื่อ ได้จัดแล้ว ผู้เพิ่นมาส่งของส่งให้เพิ่นว่าแซ่บอยู่ว่าซั้นผมก็กินแต่กี้ผมก็อยู่อำนาจว่าซั้นผู้ อั่น ขนส่ง แนวแก้เผ็ดเรา อื้อหือ เหนียวดีดีเหนียวนุ่ม เส้นก็ได้ ผมนึกออกแล้ว น้ำจิ้ม หรือว่าน้ำมันเนี่ย น้ำตำเนี่ย พี่น้องเคยกินมะม่วงน้ำปลาหวานบ่ นั่นแหละ แบบนั้นเลยครับ แซ่บ อืม ใกล้สิไห้แล้ว ได้กุ้งสดมา เหยาใส่ คักอยู่ อืม รอบหน้าครับ อืม บัดนั้น บัดกินอิ่มแล้วมันเผ็ด ลืม ซื้อนมจืด พี่น้อง แต่ว่าก็ นี่ สังขยา อันละห้าบาทครับ กินหวาน ก็พากินจืด แต่มันเป็นข้าว สุดยอดพี่น้อง รวมๆแล้วนะครับ ถือว่าลงโตนะครับ ส้มตำทั่วไป รสชาติก็บ่ได้ต่างจากนี้นะครับผม แต่ว่าถามหาความเปรี้ยวบ่มีนะครับ มีหวานนำนิดหน่อย แต่ก็บ่ได้หวานจ๋าเลย บ่ได้หวานคักอย่างที่บอกนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็มีความเค็มก็อยู่แล้ว เป็นรสชาติของส้มตำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมบ่เห็นนั่นก็คือเปียกบักนาวนะครับ เพิ่นอาจจะใส่เป็นน้ำบักนาว เอ่อ คั้นก็ได้นะครับผม บักนาวแท้นั่นล่ะ แต่ว่าคั้นไว้ คือจั่ง เอ่อ แม่กับยายผมคั้นไว้นะ มันก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเดะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้โดนเดะพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพหลายๆเรื่องนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ